18ล้าน24ล้านสรุปปกสลากสวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของการสรุปปกสลากมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวแรกนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับการฝันเห็นปลาบู่ตามที่หน้าปกสลากนะครับมีในงวดวันที่16มีนาคม2565กันก่อนนะครับว่า ให้ตัวเลขตัวไหนมากันบ้างนะครับเด่นนำโชคก็คือ04นะครับแล้วก็มีเด่นรองก็คือ44 49 90 79 97 79 420นะครับตามมาติดๆนะครับกับการฝันเห็นเป็นโขดหินนะครับเพราะลักษณะภาพที่หน้าปกฉลากนะครับดูแล้วก็เหมือนกับโขดหินนะครับแล้วก็เหมือนกับมีปะการังนะครับแล้วก็เป็นการที่อยู่อาศัยของปลาแต่ละชนิดนะครับแต่ในภาพหน้าปกฉลากก็เป็นปลาบู่นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม การฝันเห็นโขดหินนะครับเด่นนำโชคนะฮะก็จะมี4 5 9นะครับเด่นรองก็คือ01 05 10 55 97นะครับ ตามมานะครับด้วยนะครับการฝันเห็นเหมือนกับปะการังนะครับ เหมือนในนะครับโขดหินแล้วก็มีปะการังและก็นะครับที่อยู่อาศัยของปลานะฮะท่านผู้ชมครับเด่นนำโชคก็คือ056นะครับเด่นรองก็คือ14นะครับ80นะครับชุด3ตัวก็มี036นะครับ283 043นะครับตัวเลขนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับตามความฝันทั้ง3อย่างเลยนะครับที่ผมหยิบเรื่องราวทั้ง3มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเอาละครับมาเข้าในการนะครับวิเคราะห์หน้าปกฉลากนะครับที่สรุปนะครับในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับหน้าปกฉลากนะครับคลิป ใน วิดีโอนี้นะฮะ ที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องนะครับการพระราชทานนะครับพันธุ์พืชและสัตว์นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับพันธุ์สัตว์นะครับในประเทศไทยก็มีหลากหลายสปีชีส์นานาพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพันธุ์พืชนะครับเพราะประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับที่ผมจะสรุปนะครับหน้าปกสลากนะครับในส่วนแรกนะครับก็คือนะครับเป็น52นะครับแล้วก็25แล้วก็80 08นะครับแล้วก็821 128แล้วก็51แล้วก็15นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ในนะครับข้อมูลตัวเลขนี้นะครับก็ทำการแปลของหน้าปกสลากออกมานะครับ ส่วนต่อมานะฮะมาดูในส่วนด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับก็เป็นที่น่าจับตานะครับเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวนะครับผลฉลากก็ออกด้านท้ายเหมือนกันนะครับก็อย่ามองข้ามนะครับผมก็ไม่มองข้ามที่จะหยิบเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับในปกสลากของวันที่16มีนาคมนะครับ 2565 นะครับก็จะมีนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับชุดตัวเลข 11 แล้วก็ 03 นะครับแล้วก็มีงวดที่ 11 นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะสรุปตัวเลขนะครับออกมาดังนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าเสี่ยงโชคนะครับก็เสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่สรุปออกมานะฮะก็คือ 1103 30 11 11 30 แล้วก็ 03 นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับคำว่าติดตามด้านขวามือนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดงนะครับจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้ขึ้นแล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดขอขอบ